เชนโมสลีย์ชนะแม้แต่ยกเดียวรวมทั้งยกที่ได้นับด้วยก็ไม่ให้ชนะครับ ดูกันต่อนะครับว่าถ้าหากว่าครบสิบสองยกคะแนนจะออกมาประมาณไหนครับ
มีเสียงเชียร์กระตุ้นแมนนี่มาอีกแล้วนะครับให้เดินหน้าลุยนะครับยกสุดท้ายแล้วลุยน็อกไปให้ได้ก็
ไม่ทราบว่าเหลือยกเดียวนี่เชนโมสลีย์นี่จะเมตตาคนดูบ้างสักนิดหนึ่งหรือเปล่าครับแม่วันนี้จะเอาแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับ
อ่า
<laughs> ยิ้ม
แม่ ก็ต้องมีตอบแทนบ้างแล้วครับเพราะว่าจะออกกับยับอย่างเดียวขวาไม่ออก แม่จะออกไปชุดเดียวก็ยังไม่มีอะไรครับ ไหนๆก็ยกสุดท้ายแล้วต้องกล้าแล้วครับเชนมอสลีย์
เหลืออีกสองนาทีเท่านั้นครับจะทำให้คนดูได้ชื่นใจสักครึ่งยกไหม
แม้จะดูเป่าปากแล้วนะครับมอสลีย์มาถึงยกนี้ แผ่วชัดเจนครับ นี่ขนาดออกหมัดน้อยด้วยนะครับแต่ว่าต้องถอยเยอะครับ
เสียงฮูอีกแล้วครับคนดู คงเจ็บใจครับแม่อุตส่าห์ควักกระเป๋าซื้อตั๋วเข้ามาได้ตั๋วฟรียังยังบ่นเลยครับคน <laughs> มาดูมวยชกแบบนี้
ซ้าย
โอ้นี่ชกระยะประชิดสวยครับ
เวลาเหลือนาทีเศษๆนะครับ มอสลีย์ก็ยังโอ้ย้
โอ ลูกนี้โดนเต็มเลยครับ
มอสลีย์ก็ต้องพยายามรักษาสถิติของเขานะครับไม่เคยแพ้น็อกใครครับ เลยต้องชกแบบ นี่แหละครับ ปลอดภัยสุดๆครับ
เรามาดูคะแนนครับหลังจาก อีกสี่สิบวินาทีผ่านไปนะครับจบยกแล้วนี่คะแนนจะ แพ้ชนะกันไกลแค่ไหน และกรรมการสามท่านนั้นจะให้คะแนนไปในทางเดียวกันทั้งหมดไหมใกล้เคียงกันไหม
แหม่เหลือยี่สิบกว่าวิครับ ยังไม่เห็นขวาโมสลีย์ออกครับ ปาเกียวนี้ออกไปเยอะแล้วครับ
จะมีเสียงโห่หรือเปล่าเมื่อระฆังหมดยกดังขึ้นอีกสิบวินาทีข้างหน้า หมดยกครับ ปาเกียวนี่หันหลังเข้ามุม เบื่อเลยครับเหนื่อยด้วยแล้ว แม่มันไม่สนุกครับ
ตัวปาเกียวเองก็พยายามเต็มที่นะครับ
เดี๋ยวฟัง เดี๋ยวฟังคะแนนครับ
ก็ เป็นธรรมเนียมเขาครับต้องขอบคุณพระเจ้าหลังจากชกเสร็จนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามสยามกีฬาและมวยโลกด้วยนะครับ ทั้ง Nivea For Men Whitening ครับ แหมคะแนนดูแล้วนี่ ขาด แต่จะขาดเท่าไหร่ครับ นี่ครับนับ แรกที่ได้นะครับซ้ายชัดเจนนะครับไปดูครับตาพล่าเหมือนกับตาพล่าครับลักษณะ
นี่ครับรูปที่โดนนับนี่แหละครับที่ปาเกียวโดนนับ
และนี่ครับ
อาจจะมีอีกทีหนึ่งให้ดูครับ
ดูครับยิ้ม คนคนโดนนับแต่ยิ้มครับ
เดี๋ยวฟังคะแนนครับ ทั้งสองคนมีไมตรีต่อกันมานานแล้วครับเป็น ก็มี มีอัธยาศัยต่อกัน
คือสนิทกันตั้งแต่ตอนที่ปาเกียวเข้ามาอยู่ในสังกัด Golden Promotion อยู่พักหนึ่งครับแล้วมอสลีย์ก็สนิทกับเขาก่อนที่จะย้ายอยู่ท็อปแรง
น่าจะแพ้ชนะกันมา ห้าคะแนนได้ครับอย่างน้อยนะฮะเดี๋ยวดูครับ เพราะไม่รู้อย่างที่ผู้บรรยายฝรั่งบอกครับไม่รู้จะให้คะแนน มอสลีย์ยังไงครับแม้กระทั่งยกที่ได้นับแปดเขาบอกว่าเขายังไม่ให้ชนะเลยครับ
มอสลีย์วันนี้ก็รักษาสถิติไม่เคยแพ้น็อกใครไว้ได้ต่อไปนะครับแต่ว่า ศรัทธานี่จะได้หรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบนะครับ
วันนี้คนฟิลิปปินส์ก็เชียร์เยอะครับมากันวันที่ชกกับออสการ์เดลาโฮยานั้นปาเกียวควักกระเป๋าตัวเองซื้อซื้อตั๋วนะครับเข้าชมสิบห้าล้านบาทให้เพื่อนจากฟิลิปปินส์มาดู
ไฟที่ต่อยที่เท็กซัสนี่ก็ เหมาเครื่องบินมาให้มากันสองร้อยกว่าคนเลยนะครับมาที่ดัลลัส มาตอนนี้ก็เปลี่ยน กลับมาใส่เสื้อน้ำเงินครับ ตอนก่อนขึ้นเวทีใส่เสื้อเหลืองนะครับตามที่เขาได้รณรงค์ให้ชาวฟิลิปปินส์ใส่กัน
มอสลีนี่ดูแล้วนี่ถ้าจะ ถ้าจะต้องอาจจะต้องเลิกชกกับภาษาสิบเก้าด้วยแล้วก็ปิดไฟนี่ไม่สวยด้วยครับ
ครับ แทนที่จะกู้ชื่อขึ้นมาได้ไฟนี่อาจจะยิ่งเสียลงไปนะครับมอสลีย์
เอาละครับคะแนนครับ
Ladies and gentlemen, after Rounds of action, we have a unanimous decision.
เป็นเอกฉันท์ครับ
Here are the score totals. Judge at ringside, Glenn Trowbridge scores about one hundred nineteen to one hundred eight.
ร้อยสิบเก้าร้อยแปด
Dave Moretti sees it one hundred twenty to one hundred eight.
ครับ ร้อยยี่สิบร้อยแปดครับ
Ford scores about one hundred twenty to one hundred seven. All three in favor of the winner.
ร้อยยี่สิบร้อย เจ็ดครับ โอ้โห
แล้วปรากฏว่าถ้าร้อยยี่สิบนั่นแปลว่ายกที่โดนนับนั้นปาเกียวนั้นได้เต็มครับ
ได้เต็มครับ
แสดงว่ากรรมการข้างเวทีสามคนนั้นมีอยู่สองคนครับที่ให้คะแนนเต็มสิบเลยครับโดนนับแล้วแต่ว่ายังได้คะแนนเต็มสิบ
ก็ป้องกันแชมป์เวลเตอร์เวท ดับเบิลยู บี โอ ไว้ได้เป็นครั้งที่สองนะครับนี่จินกี้ครับมายิ้ม วันที่สามีไม่ได้เจ็บตัวอะไรเลยครับแล้วโดนนับแบบพิสดารด้วย
เราชมโฆษณากันครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อ
นายครับ ประชุมวันนี้น่าจะดีนะครับ นายชอบรายงานไหมครับ
กลิ่นอาจทำให้เสียเรื่อง สตาร์ทกลิ่นแอมบิเพอร์ค่ะ รสก็หอม
รถคุณหอมสดชื่นดี